สวัสดีครับผมเพจอุปกรณ์ประกอบอาชีพนะครับผม อันนี้นะครับเป็นเตาอบแก๊สนะครับ ขนาด 8 ถาดนะครับผม ตัวนี้เป็นขนาดใหญ่ที่สุดเลยนะครับผม สังเกตดูได้ตามหัวแก๊สนะครับผม จะมี 1 2 3 4 9 หัวนะครับ ทั้งหมด ก็สนใจก็ติดต่อได้นะครับ ทางเพจ อุปกรณ์ประกอบอาชีพ หรือว่าที่ ไลน์ นะครับ YOYOZAKAK นะครับ หรือว่าจะโทรเบอร์ผมได้เลยนะครับ 0816346561 นะครับ มีเบอร์เดียวนะครับ ติดต่อได้ที่เดียวเท่านั้นนะครับผม นี่ก็จะเป็น ภายในของเตานะครับผม รับรองครับผมมาตรฐานนะครับ อัด ใยเยื่อแก้วอัดหมดครับผม รับประกันครับผม ลองแก๊สก่อนออกจาก โรงงานทุกตัวครับ ครับผมสนใจก็อย่าลืมติดต่อได้นะครับ ครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ